สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนพบกันอีกในคลิปที่2มืมอนี่จะมาสอนในการตัดและการแยกวิดีโอในส่วนที่เขาต้องการคือเวลาที่เขาไปสัมภาษณ์หรือว่าเวลาเขาเว่าสิ่งใดสัมภาษณ์ในการเว้าเขาอาจจะว่าวบกครองหรือว่าอาจจะมีขานขาดเป็นวักเป็นตอนแล้วมอนี่เขาจะมาสอนในการตัดสิ่งนั้นออกแล้วก็จะเพื่อที่จะให้วิดีโอของเขามันต่อนเนื่องและก็มันสมูทหลายขึ้นเนาะ ก่อนที่จะเริ่มกันเนาะให้พี่น้องกดเข้าไปอยู่ที่แอปคลายมาสเตอร์หลังจากกดเข้ามาแล้วแล้วให้พี่น้องกดไปทีแอปคลายมาสเตอร์นี่เนาะกดเลยและหลังจากนั้นเราจะมาสร้างวิดีโอก็คือสร้างใหม่เนาะกดเข้าไปเลยแลวหลังจากนั้นให้กดอยูที่<ข>อัตราส่วนของหน้าจอแมน16ต่ตอ9เนาะแล้วก็กดต่อไปเลย โอเคสำหรับเอามาหอดหนานี้แล้วให้พี่น้องทำการเอาวิดีโอลงมาเลยโดยคลิกเข้าไปที่มีเดียและหลังจากนั้นก็เลือกวิดีโอทั้งหมดถ้าพี่น้องต้องการที่จะเอาหูบหรือเอาเอียงลงมาตัดเฮาก็สามารถเอามาใส่ได้เนาะแต่มื้อนี้จะมาสอนในการตัดและการการแยกเพื่อที่จะให้วิดีโอของเขามันต่อนเนื่องให้เฮากดไปทีทั้งมดและหลังจากนั้นให้ทำการเลือกวิดีโอใดหนึ่งที่เราจะ เอาลงมาแก้ไขเพื่อที่เขาจะให้ตัดต่อวิดีโอให้มันต่อเนื่องเนาะเดี๋ยวข้าน่าจะขอเลือกเอาวิดีโอของคำสิท์มา,าตัดต่อเป็นตัวอ,อย่างเบิง่งโอเคหลังจากเขาได้วิดีโอแล้วเขาจะมาทําการตัดต่อส่วนที่เขาพต้องการออกเนาะคือตัวนี้วิดีโอตัวนี้มีความยาวประมาณ7นาที4 9่ิเาวิเนาะเดี๋ยวเขามาลองลิ่นเบิง่งแลัาก็ตัดส่วนที่เขาพอต้องการออก สบายดีเนาะอ่าขอบคุณพระเจ้าสําหรับเซาวันใหม่เนาะอ่ามันนี่ข้าน้อยก็เลยมาส่วนเนาะ,ะอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องราวของพรงะองค์ลวก็เกี่ยวกับเคล็ดลับในการที่จะมีสติปัญญาโอเคขั้นตอนทําอิฐข้าน้อยอยากจะเอาโตทําอิฐออกเนาะโตทําอิฐออกให้เริ่มต้นเป็นตอนสบายดีเลยสําคัญที่สุดก่อนที่เราจะอ่า ัดออกส่วนใดส่วนหนึ่งแม่นให้เขาซ้มเข้าไปเพื่อที่เขาจะได้เบ่งได้ละเอียดยิ่งขึ้นเนาะให้ใส่สองมือแล้วขยายออก2นิ้วจุจุลงบริเวณนี้แล้วให้เขาขยายออกนะเมื่อขยายสุดแล้วเขาจะมาเบ่งรายละเอียดนะเขาจะได้รายละเอียดหลายกว่าเกาเ่านะโอเคยังเส้นมาขาน้อยจะเอาตัวนี้ออก ก็จะเอาตัวตัวนี้ออกและให้เป็นตอนสบายดีเลยนะให้ก่อนที่เขาจะตัดวิดีโอตัวใดตัวหนึ่งให้เขาคลิกยูวิดีโอก่อนคลิกยูวิดีโอแล้วมันจะขึ้นหน้าทำลายมาให้เขาแก้ไขพี่น้องเห็นบอกว่าที่นี่มันจะเป็นการมีตัดเนาะให้พี่น้องเลือกว่าจะให้วิดีโอของเขาตัดอยู่บนใดเส้นตัวนี้มันเส้นตัวที่ว่าที่เขาจะตัดส่วนนั้นออกเนาะ ถ้าเขาตูดมาบอลนี้มันก็จะตัดอยู่บอลนี้ถ้าเขาตูดมาบอลนี้มักก็จะตัดอยู่บอลนี้แต่เขาน้อยจะตัดให้เบิ่งเปิดตัวอย่างอยู่บอลนี้เนาะเขาน้อยจะเอาทั้งหน้าออกการตัดนี่มันจะมี3 4มูปแบบด้วยกันเนาะหการทัดเป็นทางไส้ของหัวอ่านก็คือตัวทําอิดนี่ถ้าเขาคลิกตัวทําอิดนี่ทั้งหน้านี่มันจะออกจังเหลือแต่ทางข้างนี่เห็นว่าหูกันหูมีตัดอยู่ทางหน้าเนาะ ตัวที่2ก็คือถ้าเฮาคลิกตัวที่2มันจะเหลือแต่ทางหน้านี่ไว้แต่ทางหลังนี่มันจะลบไปสำหรับตัวที่3มเนาะมันจะแยกเป็น2ส,ส่วนก็คือคืออันส่วนซ้ายแล้วก็ส่วนขวาเนาะมันจะอยู่มันจะแยกเป็น2ส,ส่วนให้เฮาเส้นตัวอย่างว่าอ่านี่เห็นปะถ้าเฮาตัดแล้วเฮาจะได้วิดีโอเป็น2ส,ส่วนถ้าพี่น้องเหตุผล ตัวเลตตัวหนึ่งเขาสามารถกลับคืนได้โดยคลิกที่ลูกสองวงบนนี้เนาะมันจะกลับคืนไปให้เขาถ้าเขาแก้ไขพิษหรือว่าตัดต่อพิษตัวนี้โอ้อยากจะแก้ไขให้เขากดไปที่ตัวนี้เลยแล้วมันจะกลับคืนอ่าเห็นไหวิดีโอเข้ากับตอวเนื่องกันแล้วแล้ววันี้เขาจะทําการตัดต่อวิดีโอในส่วนที่เขาต้องการนากานเนาะให้เขาคลิกไปที่วิดีโอแล้วก็ตัดแล้วก็แยกเนาะเขาคลิกไปโอเค หลังจากขหาหน้านี้แล้วเขาน่าจะเอาส่วนทั้งหน้าออกแม้นให้พี่น้องติ๊กไปทั้งถึงตัวทาอิดเนาะเห็นบ่มมันจะมีหูมีตัดอยู่เบื้องซ้ายมือเห็นบหแสดงว่ามันจะตัดจุดฟากซ้ายออกให้เขาลิกเลยโอเคหลังจากนั้นให้เขากดถึกนะหลังจากเขาได้วิดีโอของเขาแล้ววิดีโอของเขาก็จะเปลี่ยนประมาณนี้ให้เขาเบ่องอีกส่วนหนึ่งว่าเขาจะตัดแยกตยัวใหญเติมอีกนะให้เขากด สบายดีเนอะอ่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับเนาะอ่าขอบคุณพระเจ้าสำเนาะอ่าขอบคุณพระเจ้าอ่าพี่น้องได้เห็นตัวที่คัดขอบ่ข้อเห็นว่ามันจะมีวิดีโอมันจะมีตอนหนึ่งที่ว่าสบายดีอ่าเนาะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งน้ำกันเนาะ,ะบายดีเนาะาขบคุณไปคือวิดีโอ,โอตัวนี้มันจะมีเนาะ,ะแล้วเขาจะตัดส่วนนั้นออกเพื่อที่จะให้มันต่อเนื่องกันเดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบเนางคือการที่เขาจะตัดส่วนไหนส่วนนึงออกเขาต้องมีความละเอียดและก็มีการเบิง่ง เบึงที่ดีเนาะเบึงดีๆก่อนที่เขาจะตัดเนาะว่าเขาจะตัดเพื่อที่เขาจะตัดได้ถือจุดนะค่คอยเลือนก็นได้ค่คอยเลือนเห็นบ่เขาได้ตอนสบายดีนะโอเคข้าน้อยจะตัดตัวนี้ออกในสําหรับกรณีนี้ข้้น้อยจะแยกเป็น2ส,ส่วนเพราะว่าส่วนนี้ข้าน้อยก็อยาก,ยก,ยก,ยกได้ส่วนนี้ข้้น้อยกระยากได้แต่มันมีจุดทั้งกลางที่ว่า เฮาบ่อยากได้แต่ว่าเขาจะตัดออกให้พี่น้องคลิกไปยูทีววิดีโอหลังจากคลิกวิดีโอแล้วให้เฮาก,กดยูท่มีตัดเนาะโอเคในกรณีนี้เขาจะใส่แยกเป็น2ส,ส่วนเนาะให้คลิกตัวที่3เลยหลังจากนั้นเขากเ็เลือนเบิง่งเอามาฟังเบิ่งว่าเขาจะเอาตัวใดออกเนาะอ่า no. uh, ขอบคุณพระเจ้าโอเคเขาจะเอาตอนขอบคุ้มพระเจ้าไปเลยแต่หลังจากนั้นเขาจะเอาออก เขาจะตัดออกเดี๋ยวเขามาลองเห็ดน้ำกันก่อนที่เขาจะตัดเขาต้องเลื่อนเบิ้งดีๆแค่อยเบิ้งแล้วก็ให้เขากดดินกดกระบไปกระมาเพื่อที่เขาจะได้ตัดได้ได้แม่นแล้วก็ได้ตรงตามที่เขาต้องการเนาะขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอเคพระเจ้าสำหรับ ขอบคุณพระเจ้าครับโอเคข้าน้อยจะตัดออกหยุดตัวนี้เนาะแต่ข้าน้อยจะเอาเบื้องเบื้องซ้ายออกแต่ให้จงไว้อยู่เบื้องขวาเนาะแล้วให้ทําการคลิกยูทิวิโออย่าลืมว่าก่อนที่เขาจะแก้ไขตัวไดเมนให้เขาคลิกอยุดตัวนั้นแล้วเขากดอยู่มีตัดและหลังจากนั้นให้เขากดไปที่ทางทางทรายเนาะตัดไปทางซรายเพราะว่าเขาจะเอาฝาักซ้ายนี่ออกให้พี่น้องคลิกเลยอ่า แล้วกดติ๊กหมายถึกโอเคหลังจากเขาได้วิดีโอแล้วเขามาลองลิ้นเบิงว่ามันตอนอ่อเนื่องกันบอสบายดีคุณพระเจ้าสําหรับเสรารวันใหม่เนาะโอเคเขาจะเห็นว่าวิดีโอของเขามันตอนอ่อเนื่องแล้วในก่อรน,นีอื่นคือกันมันจะมีหลายๆตอนเนาะเขาจะเอาในส่วนใดส่วนหนึ่งที่เขาบอต้องการออกเดี๋ยวเขาจะมาเห็นอีกตัวอย่างหนึงนะ่งเนาะเพื่อให้พี่น้องเข้าใจหลายขึ้นคุณพระเจ้าสาหรับเสรารวันใหม่เนาะอ่า้ันี้ขันหน่อยก็อ่ายังมีอ่าแบบา แบบว่ามันจะเว้นวักให้เขาแบบว่ามันคือแบบวิดีโอของเขามันบวต่อเนื่องแต่เขาอยากให้มันต่อเนื่องอีกนะเดี๋ยวเขามาฟังกันเสาวันใหม่เนาะโอเคเสาบันใหม่เนาะแล้วก็ตัดออกเลยเพื่อที่เขาจะให้ต่อเนื่องกับอ่าส่วนต่อไปอีกเนาะเขาคลิกวิดีโอแล้วคลิกไปที่มิตัดเนาะ,ะแล้วก็คลิกแงกเนาะเพราะว่าเขาอยากได้ส่วนนี้นำ้ำแล้วก็อยากได้ส่วนนี้นำ้ำตัดแง โอเคแล้วเอามาฟังต่อเลยอา่ามันนี่คันน้อยโอเคเดี๋ยวคันน้อยจะตัดออกเลยเอามือนี่เลยอ่ามันมนี่คันอา่ามันนี่คันน้อยโอเคในเมื่อเขาได้จุดหมายแล้วเนาะให้เขาเรียนว่าเอออยู่บนนี้เขาต้องการที่จะตัดออกแม้ในเขาคลิกวิดีโออีกอีกครั้งหนึง่งแล้วเขาก็ัคลิกอยู่ที่เมิตัดเนาะ แต่ว่าเขาส่วนนี้เขาปวเอาเขาก็ต้องโตทำอิดเนาะเพราะว่าส่วนทางซ้ายนี่เขาบวเอาเขาก็ต้องลิกเลยอ่าแล้วมันก็นตัดออกเนาะแล้วกฎหมายถือหลังจากนั้นให้พี่น้องลงมาฟังเบิง่งนทำอิดเบิ่งเนาะวิดีโอเขาจะต่อเนื่องกันเลยโอเคสบายดีคุณพระเจ้าสำหรับเสารวันใหม่เนาะวันนี้ขนอยก็เลยมาเห็นบ่พี่น้องเห็นว่าวิดีโอของเขามันจะต่อเนื่องกันเลยมันจะบูมีตัวที่ว่า เวลาเขาเว้าแล้วมันเขาเขาจะมาคาเวลาอออ่่อ่าาาแล้วเขาก็เว้าต่อแล้วหลังจากนั้นมันก็นเฮ็ดให้วิดีโอของเขามันบดต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ก็บเบิดเท่านี่นะสำหรับคลิปนี้ก็ัดจบเพียงเท่านี้ก็ขอขอบใจที่ครับสมแลก็เบิ่งเนาะขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคน